พนันแบบมีความรับผิดชอบ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราศึกษาอย่างละเอียด แล้วเราก็ไปดูโมเดลจากต่างประเทศมาเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือภายในพื้นที่ที่เป็นคาสิโนนี่แหละ เพราะกล้องมันมีทุกตัว มันมีทุกจุด จับทุกอิริยาบถวันนี้เนี่ย เอ ไอ ก็มี เราสามารถจับพฤติกรรมของผู้เล่นได้ เราสามารถจับพฤติกรรมของคนที่เข้าไปได้
เออ
ผมไม่ได้บอกว่าผมว่าไม่ให้ทำ
อืม
ผมกำลังจะบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยทำให้ดีเนี่ยมันต้องมีการเตรียมการในเรื่องของเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการฟอกเงินก่อน
อืม
อย่างที่ผมบอกก็คืออย่างสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็น hub ทางการเงินนะครับไอ้เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความ
อืม
strict มาก ทุกวันนี้เรายังเห็นรัฐบาลกับแบงก์ชาติยังทะเลาะกันยังไม่รู้จะจบจะสิ้นอยู่เลยใช่ไหมฮะแต่ถามว่าสิงคโปร์เนี่ยเวลาเขาต่อต้านการฟอกเงินนะครับแบงก์ชาติกับรัฐบาลเนี่ยนะครับเขารวมพลังกันนะครับแล้วเวลาการสกรีนในเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยเขาสกรีนตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นของการเปิดบัญชีเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันมีมาตรการหลายอย่างที่มันต้องคิดให้ดีในเรื่องของการฟอกเงินนะครับที่จะต้องป้องป้องป้องกัน อย่างไม่ไม่ไม่ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ
เออ
ไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยขนาดสิงคโปร์ซึ่งมี corruption index อันดับ ห้า ของโลกเนี่ยนะครับในแง่ของความดีที่สุดเนี่ย
เออเออเออ คือเขาดีอ่ะเขาโปร่งใสที่สุด
เขาดีมากเขาดีมากเขาโปร่งใสมากเขายังเจอเรื่องปัญหาการฟอกเงินถึง
เออ
แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะคือมันเจอปัญหาในสเกลแบบนี้ แล้วผมคิดว่าสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือเราไม่อยากให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเจอปัญหาในเรื่องของการฟอกเงินที่ร้ายแรงกว่านี้ ปัญหาเดิมยังมีอยู่ ยังแก้ไม่จบเลย แล้วผมคิดว่าต่อให้ ต่อให้อยากจะทำเรื่องคาสิโนต่อให้อยากจะทำเรื่อง entertainment complex ให้ตายยังไงคุณก็ต้องมาจัดการเรื่องการฟอกเงิน แล้วทำไมคุณไม่จัดการเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลสามารถ boost ตัวเองเนี่ยในมาตรการการป้องกันการฟอกเงินเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วอันที่สอง
เข้าไปทำกันในสภาช้าไปใช่ไหม
คือคืออย่างนี้พี่ยศถ้าจะให้ทำในสภาเนี่ยนะครับทำไมไม่ทำตั้งแต่รัฐบาล
คือคือมองงี้
ขอขอขอผมให้จบนิดเดียวได้ไหมฮะ
อ่ะ
คือตั้งแต่ในในในรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลมีทั้งกฤษฎีกามีองค์ประกอบมีเครื่องมือมากมายนะครับผมคิดว่ารัฐบาลก็ทำไปเลย
เออเออ
คุณจะมารอสภาทำไม
อารมณ์เขานะ
คือผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทำเอางี้ก่อนนะผมไม่ได้บอกว่าผมว่าไม่ให้ทำ
เออ อืม
ผมกำลังจะบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยทำให้ดีเนี่ยมันต้องมีการเตรียมการในเรื่องของเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการฟอกเงินก่อน
อืม
อย่างที่ผมบอกก็คืออย่างสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็น hub ทางการเงินนะครับไอ้เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความ
อืม
strict มาก ทุกวันนี้เรายังเห็นรัฐบาลกับแบงก์ชาติยังทะเลาะกันยังไม่รู้จะจบจะสิ้นอยู่เลยใช่ไหมฮะแต่ถามว่าสิงคโปร์เนี่ยเวลาเขาต่อต้านการฟอกเงินนะครับแบงก์ชาติกับรัฐบาลเนี่ยนะครับเขารวมพลังกันนะครับแล้วเวลาการสกรีนในเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยเขาสกรีนตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นของการเปิดบัญชีเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันมีมาตรการหลายอย่างที่มันต้องคิดให้ดีในเรื่องของการฟอกเงินนะครับที่จะต้องป้องป้องป้องกัน อย่างไม่ไม่ไม่ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ
เออ
ไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยขนาดสิงคโปร์ซึ่งมี corruption index อันดับ ห้า ของโลกเนี่ยนะครับในแง่ของความดีที่สุดเนี่ย
เออเออเออ คือเขาดีอ่ะเขาโปร่งใสที่สุด
เขาดีมากเขาดีมากเขาโปร่งใสมากเขายังเจอเรื่องปัญหาการฟอกเงินถึง
เออ
แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะคือมันเจอปัญหาในสเกลแบบนี้ แล้วผมคิดว่าสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือเราไม่อยากให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเจอปัญหาในเรื่องของการฟอกเงินที่ร้ายแรงกว่านี้ ปัญหาเดิมยังมีอยู่ ยังแก้ไม่จบเลย
พนันแบบมีความรับผิดชอบ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราศึกษาอย่างละเอียด แล้วเราก็ไปดูโมเดลจากต่างประเทศมาเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือภายในพื้นที่ที่เป็นคาสิโนนี่แหละ เพราะกล้องมันมีทุกตัว มันมีทุกจุด จับทุกอิริยาบถวันนี้เนี่ย เอ ไอ ก็มีเราสามารถจับพฤติกรรมของผู้เล่นได้เราสามารถจับพฤติกรรมของคนที่เข้าไปได้